ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อรัตนะครับผม
ครับครับ
ได้ได้ยินข่าวเมื่อคืนฝันดีนะพ่อเนาะ
ครับฝันดีฝันดีมากๆเลยได้กินเมื่อได้เห็นเนี่ยโอ้ยถ่ายบางทีแดงคือสบายใจพ่อมใจดีได้เมื่อคืนนี่วะ
ไม่เอียงมั่นใจ
อืม
สบายใจใจดี
สบายใจจะได้เกิดว่ามาเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าสามตัวเลยสองเก้าห้านี่ว่าจะว่างนี่แหละ
เออ
ครับผู้นี้เนี่ยนะนอนสาวเดียวตื่นมือเช้านอนหูเมียสาวเดียวเลยครับโอ้ มันเป็นตัวอะไรอ้วนมาแต่มือเช้านี้แกมาแก้ความฝันกันดิ
เอาบ่แม่นเลขที่ปล่อยมาน่ะบ่
ใช่เลยพอจะว่าแม่นอยู่บ่
งวดที่แล้วได้หาซี่ซี่ฝันจังไดก็ค่ะ เอาผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นอาจสิยังบ่ทันรู้
อ่าจีซีนะครับเนาะฝันว่าเห็นผู้ยิ่งนั่งอยู่บนบ้าน
อืม
นั่งอยู่สูง แต่ว่าเฮี้ยนก็งาม อันผู้ผู้ปนังเป็นผู้ยิ่งก็งามแต่ว่าผมเลยตีว่าเฮี้ยนซีผู้ยิ่งซีแล้วผู้ใต้เห็นผมเลยตีหาซิเลยหาซีซีเท่านั้น งวดนั้น บาดงวดนี้มาผมมาฝันผมแล้วมาเอาใส่ปีใหม่เนี่ยเมื่อวันที่สามเบียดวังหัน
สามตัวตรง
หกทุ่มผมเลยไปจุด ยาสองม้วนไปจุดในเพิ่น กอกหนึ่งเป็นยาพันกอกหนึ่งเป็นยาซ่องแล้วก็เอาเอาสุราเนี่ยเพิ่น ขวดน้อยหนึ่งไปตั้งมันก็ให้เพิ่นกินนะ อันนี้ชุดยาเพิ่นสองกอกแต่ว่ากอกยาซ่องเนี่ยใหม่มัด ใหม่เป็นอุลุดเลยเห็นบัดนี้ผมเลยเบิ่งเลขบัดนี้
อืม
มันเป็นเห็นหก บ่หกกับหาจังสีนะที่แรกนะตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนี่เก้าชัดเลย แล้วอีกทั้งหน้าตัวหนึ่งมันเห็นเป็นคือสามหรือสองทีละมันเป็นล่างๆอยู่ไหมครับบ่สองกับสามเนี่ยระหว่างหากับหกนี่คือกันตัวหกกับหานี่มันจะเป็นหกก็จะเป็นหา นี่ครับผมก็เลยมา วิเคราะห์เบิ่งผมก็เลยมา เอาสองใส่เลยสองเก้าห้าไปเลยครับ
อื
นี่นะ
ม
ตื่นเนี่ยมันเจ้าไอ้เบิ่งก็เห็นคือเก่าไหม เห็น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 ห้อยอยู่ยาสูบมันคือเก่า
ครับ
แต่ว่ายาพันใหม่พระสุด
อืม
ยาพันยาสองกอกใหม่กอกหนึ่งแต่ว่า เห็นเงามัน ก็ได้เดี่ยวไปเลย บาดไปพวกมารุ่นล้มพัดนี้ละพอเห็นสับเขาได้
ๆอืม
จับตะกุนมาเลย
บัดนี้เลยมาฝันดีเลย
ที่มาสองเก้าห้า
บาดนี้มือขึ้นได้ว่าฝันดีได้ปล่อยไปแล้วบอกมือขึ้นคนก็โทษเขามาแต่ว่าหลายสายรับ <laughs> เข้าไป ปล่อยยังปล่อยยังปล่อยแล้วเห็นไหมผมพวกลูกก็เห็นพวกลูกก็ไม่เห็นนะปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ไว้ได้หลายรอบเพราะจังสิเห็น
ครับ
นี่ ได้กินเหรอพ่อเมื่อคืนฝันได้กินได้
ฝันว่าจังได
ได้กินได้กิน
อยากบ่
เสียงเลข
เมื่อคืนนี่เนี่ยโอ้ยเขาบอกผมเป็นผู้ฟักเองไหม
พ่อ
อืม ปักปักปักเก้ยปักเนี่ย
ฟักให้เลยแล้วใส่ถาดไปผู้ไปส่งก็ไปส่งมาฟักโอ้เมื่อคืนเนี่ยว่าเคยฝันอย่างนี้เกีย มาถือว่าแม่นแหละบ่เคยว่าเฮ้ยจังได้ผมเลยว่า
อื
เฮ้ยแบบไหนเนาะเมื่อได้
ม
ฝันเห็นเนี่ยเห็นยังได้กินเนี่ยกินยังที่ไหนฝันถาดปักเงี้ยไม่ได้ฟังให้คนไหมละเอียดแดงจึงเครื่องเต็ม เนี่ยก็เลยมั่นใจเลยเนี่ย
สองเก้าห้า
ครับก็เลยมั่นใจเลย มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแท้แน่นอนเลยผมฟันธงเลยก็ได้ปะ
ฟันธงเลยบอกว่าโอ้
แม่นครับ เนี่ยแต่ว่าตัวสองนี่พ่ท่านรู้จักแต่ว่าคันในฝันยังสี่ว่ามันมันดีใจบ่แม่นบ่บ่ตื่นเต้นคือว่างวดว่าหันนี่งวดว่าหันนี่ว่าศูนย์อยู่ดิ
ครับ
มัน
อืม
ดีใจเลยนี่ล่ะก็เลยว่าโอ้มือเสาก็นั่งสัวกับเด็กกับตะวันอยู่มือเสาอยู่ปล่อยไปแล้วปล่อยแล้วโทรมาอีกไหมนั่งกินข้าวดูก็โทรมาอีกปล่อยไปยังปล่อยแล้วปล่อยนี่ล่ะนั่นล่ะมันก็มีแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ตัวใดก็พ่อสิปล่อยอย่างว่านที่ว่ามั่นใจคักๆ
สองเก้าห้า
บัดนี้ข้างคุกห้องออกออกเด้
ครับข้างก็ก็คือกันกับกันเหลียวเห็นเก้าหาก็โอ้เมียที่จับกันได้บ้างปะ
อ่าดูครับ
ตรงกันเลยข้างคุกก็ได้
ครับมันก็เลยตรงกันแต่ว่าบัดนี้ลูกน้องบักค่ำก็เลยมามาเดี๋ยวเดี๋ยววันพายนี่มาจับมือนี่สิมาแต่ว่ามันบ่ทันห่วงมือนี่ก็เลยมาจับมันดอก
เออ อื
พอแล้วเห็นแล้วก็เลยวางสิ
ม ครับ
แล้วจะถือก็ถือตัวก็เลยวางสิเนาะ
เออ
<laughs> เออนั่นแหละล่ะแต่ว่าห้องนี้ดีเนาะห้องนี้ดีห้องจับที่มือกับห้องครับ
สองเก้าห้าพ่อเนาะ
ครับ ครับเก้าห้า
โอ้
สองเก้าห้า
คางคกก็ให้เก้าห้า
ครับ
ข้างคกก็เก้าห้า
ครับครับข้างโคก็เก้าห้า
ออกออกออก
ครับ
มันใจคือจังหวัดหาซีซีเลย
ครับ ครับมั่นใจเลยครับมั่นใจคือหาที่จี้นั่นแหละ
เป็นหยังก่อจังบ่ได้ซื้อหาซีซีมันค่าหยัง
หาที่ที่ปล่อยด่วนปวดมันเริ่มเข้าเหมือนมา
ไปแต่หัวปี
ปล่อยแต่หัวปีบาดเจ้าของกันว่ามันเพียบาดที่บ้านที่ออกมาฟอกกับอ้วนขี้สร้างพี่ดิ
เออ
มันก็ได้เริ่มตัวพุ่นตัวมันนี่
เจ้าแต่ขี่ช้างอย่างเดียว
โอ้มาเอาขี้สร้างอย่างเดียวเลยมันก็มึงถึงเอ้ย
ขี่ช้างมาคงสุดท้าย
จังว่ามันไปว่าจะไปซื้อละขึ้นมาละบัดแล้วไปซื้อเคียงไม่ได้อันเนี่ยไปใส่เคียงตัดพื้นก้อนก็เลยบ่ได้ซ้ำมันก็ได้ขาดสิบ่ได้เนาะ
เออ เออ อืมเลยไม่ได้ห้าสี่สี่เลย
เลยบ่ได้หาซื้อบัตรผมสิมืออื่นว่ามันเป็นนำเอาอยู่ร้อยคูณร้อยอยู่
ตัวไหนพ่อ
บักนี่ละตัวนี้ละตัวเอาอยู่นี่เนี่ย
สองเก้าห้า
ครับ
กลับหัวด้วยไหมเป็นสองหกห้าเนี่ย
ก็กะกะที่เฮ็ดไปชอบไปพร้อมตัวตัวพร้อมตัวหรือจังไหน
อื
อย่าเสียเปรียบนะ
ม เอากลับหัวให้หน่อยครับสองหกห้าเนาะ
อ่า
เลขเก้าเลขหก
ก็ต้องกลับตัวมาเดี๋ยว
กลับอยู่พ่อ
เอาได้ครับขึ้นตัวเดียวกันเนาะ
ครับแม่มันอันเขียนว่าตัวร่องก็ได้มั้งพ่อ
อันนี้ เออตัวร่องก็ได้ครับ ตัวร่องก็ได้
เออร่อง
แมน
อืม
อืม
กันกันไว้
สองหกห้า
ครับ
รับสายไหมเลยนะพ่อเนาะ
ครับรับสายใหม่ได้มาขึ้นเดี๋ยวโทษจากไหนมาใช่
<laughs>
รับใหม่
รับสาย
ได้นอนไหมพ่อ
โอ้ยเสียบเดียววะไม่ได้ติดๆมามันจะได้ยังได้ยังปล่อยยังปล่อยไปแล้วครับผมบอกว่าอย่างนี้นะผม
เออ ถือว่าฝันดีนะพ่อฝันว่าได้กินลาบว่ะพ่อ
แมนกินหลับ
ได้ฟักเลยบ่พ่อ
ได้ฟักเนื้อ
ฟัก
ได้กินบ่
เลย
ได้กินพร้อมฟักไอ้พร้อมโอ้ดีใจหลาย
คนกินหลายบ่
คนก็กินหลายมันนี่ฟักให้แม่โอ้แสดงว่ามาคิดบ้างนะป้ากระโตโทมานี่ที่มันตัวนี้มาหา
ครับ
ฟักให้หมู่กินนี่บ่พ่อ
ครับแมน
กินน้ำคนได้หลายจ้ะ
คนหลายๆเนี่ยโอ้ยเนี่ยงามก็งามเนาะ
ห่วยเอฟซีสิบ่ถือซะบ่
ฟักมันขึ้นนี่ไหม โอ้ดีดีดีตัวบ่เคยฝันดีแต่
แสดงว่าเลขเข้าแล้วมันว่าพ่อ
มันฝัน แสดงว่า ต้องสิเขา ผมก็เลยว่าท่านปากผมเลยว่าผู้ใดมากก็บอกตัวนี้ไป <laughs> เออบอกไปเลยรถบ่มันก็จะแม่นบ่แม่นบ่ถ้าจะเพี้ยนอื่นก็จะบ่เอาหรอกเดี๋ยวจังซี่ล่ะ
อืม
คือเขาปล่อยแบบมากก็มาตอนละวางสินั่น
ครับเข้าก็เข้านะพ่อเนาะ
ก็รอถ้าโค้งสุดท้าย ตัวล่างกันละบาดนี้
ครับ อืม
ครับครับเรียกหัวแล้วที่
ไม่เลยนะฮะ
กำลังถ่ายอยู่นี่อีก ครับนี่
โอ้ เอฟ ซี โทรมาขอเลข
เดี๋ยว
อืม
ครับผมครับครับ ครับอยู่อยู่ สองตัวยังเลยครับต้องต้องรอโค้งสุดท้ายหน่อยตัวมันเมื่อคืนนี้ก็ฝันดีนะ สามตัวนี่ผมว่า มาแล้วพันเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้โ
อืมพันเปอร์เซ็นต์เลย
ตัวใดก็พ่อ
ห
ครับครับจริงๆด้วยนะผมครับ
มาพันเปอร์เซ็นต์
โอ้บ่ธรรมดา
อืม
ครับ
มากคักเถอะเนาะ
ครับผมครับครับ อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับ ครับครับครับอยู่ไหนครับ ฮะ แพร่เลยครับ ครับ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 ผมครับไม่เป็นไรครับ
พ่อรัตคนดัง
ตามนี้นะครับพ่อรัตครับครับครับ ครับผมครับ
พ่อรัตกำลังดังเลยห้าสี่สี่เป็นเหตุนะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
ขอให้พ่อถือหน่อย
เอาโซ่เนี่ย
มา
โชว์เลข
บาทนี้
แต่แพร่
หน่อยพ่อ
มาแต่แพร่กูที่บางที
โอ้มาจากแพร่
มาแต่แผ่ป้าดมีหมองรับแขกบ่เนาะบาทคนแห่มาได้หลาย
จังวะ
อืม
นี่
บ่มีก็อยู่หั่นละอยู่จอดรถถึงนั่นเลยพ่อมึงก็เหงาพ่อละ
หัวรอหัวร
เฮ้ย
อย่างเขาเอาติพ่อ
เอาครับ ครับย่างเอารถ แม่นว่าเออนะครับ
แมนแมนพ่อ
อ่า เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
นี่นะครับ แนวทางพ่อรัฐ
ครับ
สอบจังตามเด้อค่ะฝันดีอยากบอกแห้งมื้อนี้
ครับฝันดีอยากบอกแห้ง
มาพอโดยบังเอิญนะคะพ่อรัตเพิ่นกา
ครับครับ
ค่ะมาเบิ่งที่มื้อนี้ก็เลยเด็บเจอกันนะคะ
ครับ
สองเก้าห้านะพ่อเนาะ
ครับครับ
งวดที่แล้วเข้าสามตัวห้าสี่สี่เนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์
ครับ
พันเปอร์เซ็นต์บอกพ่อ
ครับ
แสดงว่าพอมาแข้งตัวนี้
แน่นอนเลยแต่
<laughs>
ให้โชคให้มัน
ครับสาธุสมความปวงมัน
ค่ะให้ได้เด้อพ่อแม่
ก้อนปากครับตั้งใจกัน
ครับเอาขอบคุณพ่อรัตเนาะ
พี่น้องบ้านนี้พ่อเราปล่อยมาแล้วจ้า
ครับ
ครับ
ครับครับผมครับ
ครับ